5 4 3 2ไม่มีอะไรจะถามแล้วเหรอมีถามทางบ้านอีกแล้วขี้สงสัยนะคือสงสัยหมวดอื่นบ้างก็ได้ คือมีน้องถามมาว่าคุณหมอคะหนูมีปัญหาค่ะเผอิญว่า หนูอมกระเจียวหัวแล้วอมได้ไม่สุดค่ะหนูควรทำยังไงดีคะ ต้องถามหมอเหรอวะเอาได้ถ้าสงสัยก็จะอธิบายให้ฟัง นี่คือภาพ typical ทั่วไป น้องๆผู้หญิงที่ดูคลิปนี้อยู่ใครเคยทำท่านี้ไหมนี่เป็นอุตส่าห์ไม่เอาภาพอุจจาระมานะเอาเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์มา ทุกคนเห็นสังเกตอะไรไหมว่าทิศทางเป็นยังไงผู้ชายเขาก็จะยืนแบบนี้ใช่ไหมผู้หญิงก็อาจจะนั่งคุกเข่าลงไปหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำการ สวมเข้าไปถูกไหมทีเนี้ยด้วยสรีระทุกคนมาดูไม่ได้ให้โฟกัสตรงนี้นะให้โฟกัสที่ลำคอ ด้วยหลอดอาหารของเรานะครับในช่องปากเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยเข้าปากก่อน แล้วมันก็จะโค้งลงมาแบบนี้ดังนั้นไม่แปลกครับว่าถ้าเกิดน้องอ่ะอมอยู่ท่านี้มันจะทำให้เจ้าตัวกระเจียวเนี่ย แทงชนเพดานปาก เป็นไหมใครลองอมไปแล้วลองมาเมนได้บอกว่าชนเพดานปากไหมคือถ้าเกิดแบบ เข้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังไงมันก็กระแทกขึ้นนึกออกว่าคือ อันเนี้ยมันพยายามตั้งขึ้นอยู่แล้วแล้วน้องอ่ะไปกดลงอีนี่ตั้งขึ้นน้องกดลงโดนอะไรโดนเพดานปาก ดังนั้นสิ่งที่น้องควรทำนะเว้ยคือทำอย่างนี้ครับเปลี่ยนภาพ น้องก็ทำอย่างนี้ เชิดหน้าขึ้น เพราะการเชิดหน้าขึ้นน่ะจะทำให้หลอดอาหารของเราอ่ะกับในช่องปากอ่ะ มันไม่ได้หักโค้งไม่ได้หักศอกนึกออกไหมมันจากที่เป็นโค้งหักอย่างนี้ใช่ไหมพอเชิดหน้าขึ้นปุ๊บ เพื่อรองรับการแทงลงเข้ามาในคอ มีคำถามต่อ พี่คะถ้าหนูเงย แล้วเขาจะแทงเข้าปากหนูยังไง เรื่องของน้องน้องไปหาวิธีเอาเองนึกออกใช่ไหมคือพี่ก็บอกแล้วว่าทำยังไงให้มันเข้าสุดแต่จะเข้าท่าไหนอ่ะ แล้วแต่คนเลยหนูจะไม่รู้จะกลับหัวกลับหางจะไขว้จะให้ผู้ชายกดโกงตัวลงแล้วหนูใส่แล้วแต่หนูแต่ถ้าเกิดถามทางการแพทย์ว่าใส่ยังไงให้ลึกสุดได้นะครับยัดให้ไม่ถึงคอไปเลยหนูเชิดหน้าไว้ลูกแล้วก็ เข้ามาสุดแน่นอนนะถ้าเกิดหนูก้มหน้า ชนไปหน้าปากแน่นอนนะไปลองทำดูนะ